อ่ะก็คลิปนี้ไปกันต่อเลยครับสำหรับสาวก McLaren นะครับตัวนี้เป็น Speed Tail ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ความยากของบอทผมตั้งไว้ Highly Skill เพื่อที่ว่าจะได้ลองให้ทุกคนเนี่ยฝึกเล่นกับบอท Highly Skill ให้ชินนะครับ เราไปทำ quest ได้ก็จะผ่านไปนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับบอท Highly Skill เนาะแล้วก็ส่วนจูนนะเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปนะครับของแต่งกับจูนคันนี้ราคาที่สองล้านเก้านะครับในเกมนะ
Music licensing reimagined.
เดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้มันเป็นยังไงนะครับอ่ะก็ไปนะครับนี่นะครับลองดูนะรถมันรอบจัดมากๆนะครับ เนี่ยสังเกตดูนะเกียร์เจ็ดแล้วนะฮะเบรกซะหน่อยถึงเราเบรกมันก็ยังมีบอทมาชนเราอยู่ดีนะครับคือคลาส เอส สอง มันเป็นบอทที่ขับอะไรที่แบบทุเรศมาก <laughs> เป็นบอทขับทุเรศมากนะครับคือมันจะชนให้ได้เลยนะครับทำยังไงก็ได้ให้มันขึ้นไปที่หนึ่งนะครับแต่นิสัยมันเหมือนคนนะฮะอ่ะอย่างนี้ครับเลี้ยวประมาณนี้ครับการเกาะถนนก็จะเห็นแอบมีสไลด์บ้างมีชนบ้างนะครับเส้นแดงอย่างนี้ให้เบรกนะครับโอเคเดี๋ยวทางตรงเราค่อยไปสู้กันเนาะประมาณนี้ครับรู้สึกว่าผมปรับแก้จูนมานิดนึงก็ดีขึ้นนะ
Licensing reimagined.
เส้นแดงให้เบรกนะครับเดี๋ยวไปอัดอย่างเดียวนะดิฟหลุดเลยนะอันนี้จะไม่มีวิงหลังให้นะครับเลยอาจจะเลี้ยวยากสักหน่อยนึงข้อเสียมันนะครับแต่พอทำขับสี่มาแล้วก็ช่วยได้หน่อยนึงว่าก่อนหน้านี้เป็นขับสองแล้วเอาไม่อยู่เลยครับขับไม่ได้เลยถ้าเรากดออกเต็มนี่คือเรียบร้อยครับใครเล่นคีย์บอร์ดก็ต้องฝึกนะครับนี่ผมก็เล่นคีย์บอร์ดนะเห็นไหมตันแล้วครับตันแล้วแต่พอมาถึงโค้งเดี๋ยวมันก็หมดเองครับครับต้องหาจังหวะแซงปรับแซงให้ได้โอเคครับประมาณนี้ประมาณ
Music licensing
โอ้ เอส เอฟ เก้าสิบแน่เลยคันหน้านะฮะเราอาศัยรอบจัดครับอาศัยว่าเรารอบจัดนะครับมาแซงตอนท้ายก็ได้นะครับอย่างนี้ก็ได้เราขับไม่พลาดเลยนะเนี่ยแต่ว่าเรารอบจัดนะก็มีชนบ้างนะเออเอออันนี้ผมขับชนก็ขออภัยนะแต่ว่าคันนี้ได้ได้รอบต้นครับอ่าคันนี้ได้รอบต้นนะฮะ
Artlist dot I O.
อยากจะจูนดีไม่ดีอะไรยังไงลองเอาไปปรับแก้ดูนะครับนี่ผมทำให้มันจูนพื้นฐานให้เอาไว้เล่นกับบอทชนะที่หนึ่งได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูของแต่งกันนะครับแล้วก็ซื้อรถได้ที่ไหนนะครับมามาดูที่ Buy and Sell นะครับผมรถก็อยู่ในนี้นะครับ Auto Show แล้วก็ไปที่ McLaren นะครับอ่ะนี่ครับ Speed Tail อยู่ที่สองล้านสองนะครับผมที่ผมบอกว่าสองล้านเก้าผมพูดผิดไม่แน่ใจราคาก็เป็นสองล้านสองนะครับตัวนี้เลยนะครับสองล้านสองห้าหมื่นครับตัวนี้นะครับอยู่ที่คลาส
Music licensing reimagined.
เอส สองนะผมแต่งสุดๆมาได้เท่านี้ก็แหละนะครับก็ลองไปแต่งเพิ่มดูนะครับก็ของที่ใส่จะมีประมาณนี้ครับระบบขับเคลื่อนเป็นสี่ล้อนะครับ
Music licensing reimagined.
เปลี่ยนใหม่เลยสองล้อเอาไม่อยู่ครับรถมันแรงอ่ะต่อมา ตัวด้านหน้านะครับใส่นะครับ เพื่อกด downforce ให้รถมันเลี้ยวดีนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นยางผมใส่เป็นยางเทพเลยครับ slick race ตัวนี้ไปเลยนะครับยางเทพตัวนี้นะไปเลยครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นขยายใหญ่สุดนะครับสองเก้าห้าล้อหลังก็ขยายใหญ่สุด ส่วนล้อแม็กใครอยากจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ เปลี่ยนให้มันเบากว่านี้เปลี่ยนเลย เปลี่ยนให้มันแบบเป็นเก้าเก้าหก เก้าเก้าแปดอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ผมไม่เปลี่ยนครับ เกียร์นะครับ ผมใช้เป็นเกียร์เจ็ด speed ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นเพลาแต่งครับ แล้วก็ Red Differential ตัวนี้ครับ อ่ะ แล้วก็มาดูที่นี่ครับ ล่างเนาะ เป็นเบรกนะครับ เบรก top สุด อันนี้ก็ S นะครับ อ่ะ อยากได้แต้มเพิ่มก็ลองปรับดูนะ นี่ใส่นี้เข้าไปก็ได้แต้มเพิ่มนะ แต่มันจะบวกน้ำหนักผมไม่เอานะ
Music licensing reimagined.
ก็ตัวนี้เป็นนี่ครับ น้ำหนักเบาสุดนะครับ อ่ะ โอเค เครื่องนะครับ เป็นกรองอากาศตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ใส่สุด เหมือนว่าจะใส่สุดทุกอันเลยนะครับ ท่อก็สุด นี่ก็สุด ก็สุดครับ ลูกสูบก็สุดนะครับ เทอร์โบก็สุดครับ กรองน้ำก็สุดครับ อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ นี่ก็สุดนะครับ ก็ประมาณนี้เลยใส่สุดหมดนะฮะ เออโดยประมาณเนาะ custom tuning นะครับ ก็เป็นลมยางเป็น หนึ่งจุดหก กับ หนึ่งจุดเจ็ด หรือจะตั้ง หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ด ก็ได้แล้วแต่ครับ เกียร์เป็น สามจุดหกสาม แล้วผมปรับเกียร์เจ็ดนิดหน่อย ปรับตามนี้ดูนะครับ อันนี้คือรอบจัดมากที่จะถอยไปอย่างนี้ก็ได้ครับ ถอยไปนี่ พยายามอย่าให้เส้นมันเลยแถวสุดท้ายนะครับ เส้นเกียร์เจ็ดเนี่ยให้มันเลยแถวสุดท้ายก็พอจะได้รอบที่โอเคนะครับ
Music licensing reimagined.
อ่ะ alignment เป็นลบ ศูนย์จุดหก นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น หก ครับ Zero bar นะครับ ก็เป็น หนึ่ง กับ ยี่สิบสาม หรือใครอยากได้อย่างนี้ก็ได้นะครับ หนึ่งหกห้า ก็ได้สูตรประจำเนาะ สปริงผมปรับไปเท่านี้เลยไม่ได้ตั้งค่ามัน aero มาปรับเป็น หนึ่งร้อยห้า นะครับ เบรกก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ differential ยี่สิบ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า ครับ ประมาณนี้นะ ถ้ารถสไลด์อยู่ให้ปรับตัวนี้เหลือ ห้าสิบ ก็ได้นะครับ ปรับถอยตรงนี้ลงนะครับ ถ้ารถมันสไลด์อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปปรับแก้ใช้กันดูนะครับ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม คันหน้าอยากได้คันไหน คอมเมนต์เข้ามานะครับ สวัสดีครับ